When love comes in, oh la la la. Love comes in, oh la la la.
อย่างนี้ค่ะ คือว่าแต่งงานมาแล้วสองปี ทางเราเนี่ยอยากจะมีบุตร แต่เราทราบมาว่าเราควรที่จะมีการตรวจเช็คความพร้อมของร่างกายก่อนใช่ไหมก่อนที่เราจะมีน้องถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันมีโปรแกรมอะไรบ้างอะคะทีนี้
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นโปรแกรมตรวจลึกระดับยีนนะคะ
อืม
ดูยีนเพื่อที่จะป้องกันโรคจากคุณแม่นะคะ ไม่ให้ไปสู่น้องได้ค่ะ อันนี้เราจะตรวจจากยีนเลย
อ๋อ ใช่เป็นการตรวจยีนก่อนการตั้งครรภ์เพื่อป้องกันโรคทางพันธุกรรมจากคุณแม่
ใช่
สู่เบบีของเราอ๋อดีมากเลยค่ะ
ต้องค่ะ
นัดเลยค่ะ
นัดคุณหมอ
ทำนัดเราต้องไปทำนัดที่ไหนดีทีนี้
สามารถทำนัดได้ในโทรศัพท์เลยค่ะ โดยโหลดผ่านแอปสมิติเวชพลัสนะคะ
อ๋อ อ๋อมีแอปสิโอ้โหถ้ามีแอปเราก็ต้องโหลดอันไหนนะคะ
ใช่ค่ะมีแอป โหลดเลยค่ะ เข้าไปที่สมิติเวชพลัสนะคะ
อืม ค่ะ
นัดหมายคุณหมอได้เลยค่ะ ช่วงเวลาไม่ต้องรอคิวเลยนะคะ
เลือกเลือกคุณหมอได้ด้วยใช่ไหมคะ
เลือกคุณหมอได้ด้วยค่ะใช่
อ๋อแล้วก็ไปเช็คข้างในนั้นก็คือพอถึงคิวปุ๊บเราก็เออมาตรวจได้เลยไม่ต้องมานั่งรอนานๆอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะถึงเวลาปุ๊บมาตามเวลาได้เลย สะดวกสบายสามารถเลือกได้อยู่ที่บ้านใช้ที่ไหนก็เลือกได้เลย
เลิศตรงนี้ ค่ะ ได้ทั้งสองสาขาเลยด้วยไหมคะ
ผ่านมือถือ ใช่ค่ะ ได้ทั้งศรีนครินทร์และก็สุขุมวิทค่ะ
อืม